พูดคุยถึงสภาพของความมั่นคงและก็ความปลอดภัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ถือว่าวันนี้เมื่อวานสิครับเมื่อวานเป็นการทำงานเข้ามาทำงานในตำแหน่งพูดคุยครั้งแรกของคุณฉัตรชัยบางชวดหลังเขารับตำแหน่งหัวหน้าคณะพูดคุยของฝ่ายไทยนะครับในการนำผู้เกี่ยวข้องด้านความมั่นคงหารือกับผู้นำของมาเลเซียซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการกระบวนการพูดคุยสันติสุขเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อนเมื่อตั้งแต่สมัยปี 2556 สมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแล้วก็มีมาต่อเนื่องอาจจะพักไปหยุดชะงักไปหลังเกิดรัฐประหารในปี 2557 พอเปลี่ยนหัวหน้าคณะพูดคุยแบบนี้แนวโน้มและทิศทางจะเป็นอย่างไรคุยเลยครับกับคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของมุสลิมโลกมุสลิมแล้วก็ทางด้านของชายแดนภาคใต้ของไทยครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.มูฮัมหมัดอิลยาส ยาปรังจากรัฐศาสตร์รามคำแหงครับอาจารย์มูฮัมหมัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับเราอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการพูดคุยสันติสุขเราเปลี่ยนหัวหน้าทีมเราเปลี่ยนหัวหน้าคณะคืออย่างเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2556 ที่อย่างเป็นทางการโดยมี ในส่วนของ พลโทภราดรพัฒนธาบุตรเป็นเลขาธิการสมช.เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยตั้งแต่ครั้งนั้นสมัยนั้น อาจารย์ผ่านมา10 กว่าปีเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงมันมีความคืบหน้าอะไรบ้างครับในกระบวนการพูดคุยสันติสุขเนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ การ พูดคุยสันติสุขในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้น
ครับ
ในวันที่6และก็วันที่7นะครับ2วันก็คือวันนี้นะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีการ แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับโดย เต็มคณะนะครับก็คือนำโดย ตันศรีดาโตซุนกิฟลีไซนุนอัมบิดีนนะครับ ซึ่งเป็น facilitator หรือว่า ผู้ facilitate นะครับผู้อำนวยความสะดวกนะครับให้เกิดการพูดคุยขึ้นในประเทศมาเลเซียนะครับ ดังที่คุณวีรศักดิ์ได้พูดเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ หัวหน้าคณะพูดคุยนะครับ เป็นคนแรกที่เป็นพลเรือนก็คือคุณฉัตรชัยบางชวดนะครับรองเลขาธิการสมช.
ใช่ ครับ
แล้วก็มีอันนี้นี่ฝ่ายไทยนะครับหัวหน้าคณะฝ่ายไทยซึ่ง ประกอบไปด้วยอธิบดีกรม องค์การระหว่างประเทศนะครับคุณพินสุดาชัยนามมีเลขาธิการสบต.มีใครต่อใครเนี่ยครับดังที่เราได้คิดว่าน่าจะเป็นข่าวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ส่วนทางฝ่าย BRN เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยคณะของ BRN นำโดยอานัสอุสตาซอานัสอับดุลรอมาดนะครับ ซึ่งการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่า มีความคืบหน้าไปมากครับ
ครับ
บรรยากาศผมก็ดูแล้วว่ามีการยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ ทั้งตัวผู้อำนวยความสะดวกเองเนี่ยก็มองว่าการพูดคุยเนี่ยมัน พัฒนานะครับแล้วก็ ขอบคุณทั้งสองฝ่ายนะครับที่ มี <coughs> คอมมิชเมนต์นะครับหรือว่าความตั้งใจจริงในการที่จะบรรลุถึงสันติสุข
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่า ในฝ่ายของผู้อำนวยการ ผู้อำนวยความสะดวกนะครับ จากมาเลเซียเนี่ยดาตุซุนกิฟลีเนี่ยนะครับ ท่านก็บอกว่ามาเลเซียเนี่ยจะทำการอำนวยความสะดวกจนกระทั่งให้สุดๆเลยนะครับสุดกระบวนการเลย
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มี hidden agenda นะครับไม่มีวาระซ่อนเร้นนะครับ และก็ต้องการให้กระบวนการนี้มันโปร่งใสและก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็ ท่านก็ยืนยันตรงเรื่องนี้ก่อนนะครับตอนแรกตอนที่มีการ แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนซึ่งก็มีทั้งสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็มาเลเซีย อยู่ในห้องด้วยนะครับรวมทั้งสองฝ่ายก็ทาง BRN แล้วก็ทางคณะฝ่ายไทย แล้วก็ท่านก็บอกว่าบรรยากาศดีมาก และก็ต่อจากนี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยในเชิงลักษณะของ
อื ม
Technical Meeting ก็คือ เรื่องทางเทคนิคต่างๆเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วก็มีนาคมที่จะถึง ทางด้าน ผู้อำนวยความสะดวกนะครับดร.ซุนกบลีบอกว่า it is a major breakthrough นะครับ
อืม
ถือว่าเป็น อะไรนะ เป็นความสำเร็จนะครั้งสำคัญนะฮะพูดง่ายๆนะ การมัน ก้าวไปสู่ความสำเร็จครั้งสำคัญซึ่งก็ผมก็มีความรู้สึกว่า ด้วยบรรยากาศด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหลังจากที่กระบวนการพูดคุยเนี่ยมันก็ ชะงักงันมาเป็นระยะเวลา1 ปีนะครับที่ไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ย
อืม
ทางฝ่ายไทยเองเนี่ยครับซึ่งนำโดย คุณฉัตรชัยบางชวดเนี่ย ก็บอกว่าขอบคุณผู้อำนวยการความสะดวกแล้วก็ ทำให้เห็นว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีพัฒนาการของการพูดคุยดีขึ้น แล้วก็มีการตกลงกันว่าจะทำแผนที่เราเรียกว่าที่เขาเรียกว่านะครับ JCPP นะครับหรือว่า Joint Comprehensive Plan Toward Peace แปลเป็นภาษาไทยก็คือแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสันติสุขแบบองค์รวมนะครับ
อืมครับ
ซึ่งแผนเนี้ย การตกลงเพื่อจะทำแผนนี้ด้วยกันเนี่ยนะฮะมันเป็นการริเริ่มของผู้อำนวยของคณะฝ่ายไทยในขณะนั้นก็คือพลเอกวัลลภ รักษนนะครับ แล้วก็ทางคุณชัดชัยเนี่ยท่านก็พูดถึงว่า ความสำเร็จเนี่ยทางพลเอกวัลลภ รักษณะก็ได้วางรากฐานเอาไว้แล้วก็ ท่านก็ขอบคุณนะครับคณะพูดคุยในอดีตแล้วก็ขอบคุณ BRN ด้วย นะครับที่เห็นชอบร่วมกันเดินหน้า แต่ก็ย้ำอีกทีนะครับว่า หวังว่า BRN เนี่ยจะ เห็นชอบร่วมเดินหน้ารวมถึงการ รูปแบบการปกครองที่ยอมรับตามรัฐธรรมนูญไทย ท่านก็พูดถึงเรื่องว่าการตกลงใดๆอะไรเหล่านี้นะครับทั้งรูปแบบการปกครองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ต้องอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญไทยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำพูดของฝ่ายไทยซึ่งท่านก็ มีความ ผมคิดว่าท่านก็เป็นถึงแม้ว่าจะเป็น เราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับหัวหน้าคณะ การ พูดคุยเนี่ยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นนายทหารแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นคนแรกที่เป็น พลเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยบุคลิกดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะสบายๆนะครับไม่เครียดครับ
อาจารย์ครับเราเริ่มคุยมาครั้งแรกในพูดคุยสันติภาพมาตั้งแต่ปี56นับมาปีนี้ก็เข้าปีที่11แล้วแต่มีการพูดคุยกัน7ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่7อาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้การร่วมสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือว่า JCPP รถแมพ3ประเด็นที่เขาคุยกันไม่ว่าจะเป็นการลดความรุนแรงในพื้นที่การจัดการปรึกษาปัญหาหารือกับประชาชนเพื่อนำไปสู่การแสวงหาทางออกทางการเมืองเพื่อพิจารณาร่วมกัน อาจารย์3ประเด็นหลักๆที่บอกเนี่ยความรุนแรงถ้าเกิดเราลองไล่แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นไปอาจารย์ว่าประเด็นไหนที่มันยังคงมองแล้วในมุมมองของอาจารย์มูฮัมหมัดว่าเอ๊ะมันยังจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกไหมอาจารย์
คือประเด็นนี้เนี่ยทางฝ่ายไทยเองเนี่ยนะครับ คณะพูดคุยทางฝ่ายไทยเราเนี่ย เขาก็เน้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะ
อืมครับ
ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย นะครับมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะมีการ ปิดล้อมจับกุม แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการวิสามัญนะครับ
อืม
ส่วนฝ่าย BRN เองเนี่ยเขาก็บอกว่า ยังไม่มีจุดร่วมที่พอดีระหว่างรัฐไทยกับ BRN แล้วก็ บอกว่า รัฐบาลทหารก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคือก่อนรัฐบาลนี้เนี่ย ไม่ค่อยจะมีความจริงใจสักเท่าไหร่ทั้งที่ว่า BRN เนี่ย เคยพิสูจน์ความจริงใจมาแล้วด้วยการหยุดยิงฝ่ายเดียวในปี 2017-2019 อะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เขาก็คือความแตกต่างเนี่ยนะฮะในทางความคิดเนี่ย มันแน่นอนนะฮะ มันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้ความแตกต่างเหล่านี้ นะฮะมันก็ต้องไปแก้ไขปัญหากันในระดับคณะกรรมการ ทางเทคนิคนะครับว่า จะดำเนินการอย่างไร แล้วก็บอกว่า กลุ่ม BRN เนี่ยนะครับก็มีหลายเรื่องหลายประการที่เป็นปัญหาและก็ ต้องการให้การพูดคุยเนี่ยยังให้ต้องการให้การพูดคุยเนี่ยอยู่ในหลักการสากลนะครับ ก็คืออาจจะต้องมีการ
ครับ
หารือในเรื่องของมาตรการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับคณะพูดคุย สองฝ่าย BRN ที่สามารถเข้ามา
อืม
พูดคุยในไทยได้ด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าในเรื่องอื่นๆนะครับ ซึ่งเรื่องรายละเอียดเหล่านี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันในระดับคณะกรรมการทางเทคนิคครับ
ครับอาจารย์ครับมีการพูดถึงประเด็นหนึ่งเหมือนกันในการหารือกัน2วันเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพูดคุยถึงเรื่องของการยุติความรุนแรงในเดือนถือศีลอด จะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสามารถทำได้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องดีในระยะยาวถือเป็นเรื่องดีในการที่จะยุติความรุนแรงอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงครับ
ครับทาง หัวหน้าคณะพูดคุยก็คือ ตันศรีดาโตซุนคิฟลีไซนุนอาบิดีนเนี่ยท่านก็พูดถึงว่า ไม่ใช่เฉพาะ เดือนรอมฎอนที่กำลังจะถึงก็คือเดือนมีนาเนี่ยนะฮะ
อืมใช่
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นสงกรานต์นะครับของพี่น้องชาวพุทธด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในช่วงของ เทศกาลทางศาสนานะครับทั้งของมุสลิมและก็ของพี่น้องชาวพุทธเนี่ย ต้องมี มาตรการนะครับที่ ทำให้ประชาชนเนี่ยมันมีความปลอดภัย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกว่า
อืม
ในขณะนี้เนี่ยนะครับคงจะต้องหามาตรการในเรื่องของการสร้าง บรรยากาศที่มันเกื้อหนุนนะครับที่ก่อให้เกิดการบรรลุ
อืม
ข้อตกลงหรือว่าเอกสารที่เรียกว่า JCPP เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่อง การหยุดยิงเรื่องการลดความรุนแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องแสดงให้เห็นถึง เรียกว่าอะไร บรรยากาศนะครับของการเกื้อหนุน สันติภาพนะสันติสุข อันนี้ปรากฏว่า เมื่อวานใช่ไหมฮะก็เกิดเหตุการณ์ ความรุนแรงนะครับที่รือเสาะนะครับ
โอ้ใช่ ใช่ใช่
ก็มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับ ในวันที่มีการเจรจา กัน ในวันที่6เมื่อวานที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็น อะไรหลายๆอย่างนะครับที่อาจจะ มองไปได้หลายอย่างนะครับบางคนก็ วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็น กลุ่มอื่นด้วยหรือเปล่านะครับที่อาจจะ ไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยแต่ว่า ทาง ทั้งสามฝ่ายเลยนะครับก็คือทั้งทางฝ่าย ไทยทั้งฝ่าย BRN แล้วก็ผู้อำนวยความสะดวกเนี่ย
อืม
ในเวทีการแถลงข่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็บอกว่าการ พูดคุยเนี่ยก็จะต้องเป็น inclusive นะครับก็คือว่าต้องรวบรวม
โอ้
ทุกคนเข้ามาไว้ด้วยกันนะครับไม่ใช่เฉพาะ BRN เท่านั้นนะฮะมีปูโรมีอะไรต่างหรือว่า ภาคประชาชนด้วยครับ
ครับอาจารย์อย่างบรรยากาศที่มันเปลี่ยนไปคือเป็นพลเรือนคนแรกที่เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยอาจารย์ว่ามันมีผลอะไรไหมในด้านจิตวิทยาแบบนี้อาจารย์
ผมว่ามันมีผลนะฮะก็คือดูเหมือนว่า
ครับ
คณะพูดคุยเนี่ย มีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะ คล้ายๆว่าไม่ขึงขังมากนะครับแล้วก็
อืม ครับ
คำพูดหรือว่าถ้อยคำในการเจรจาที่หรือว่าพูดคุยที่ออกมาเนี่ยนะครับ ทางเอกสารที่เป็นเอกสารของคณะพูดคุยนะซึ่งโพสต์ลงในเพจของคณะพูดคุยเนี่ยครับ ผมก็ได้เข้าไปดูนะครับเขาก็ได้พูดถึงเรื่องหลักการที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ไม่ได้ใช้ถ้อยคำในเชิงของความมั่นคง ในดังที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งคณะพูดคุยเนี่ย มีทั้งอธิบดีกรม องค์การระหว่างประเทศนะครับมี คุณพลตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ซึ่งเป็นเลขาสบต.นะครับมีพลตำรวจตรีสุริยาสิงหโกมลซึ่งเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม หมายความว่าคณะพูดคุยเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มาจาก พลเรือนนะครับแม้อาจจะ
ใช่
มีเคยเป็นอดีต ข้าราชการแต่ว่า เป็นผู้ที่อยู่ในภาคของพลเรือนครับ
อืม มันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะอาจารย์ถ้าพูดถึงในเรื่องของ
ใช่ใช่
มันลดความขึงขังอะแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นประเด็นที่เราก็พยายามสานต่อมาจาก
ครับ
ในครั้งก่อนๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความพูดคุยกันนุ่มนวลมากขึ้นแต่ว่าจุดหมายปลายทางทุกคนอยากได้ความสันติสุขอยากได้ในเรื่องของลดความรุนแรงต่างๆโดยเฉพาะเขาบอกมีการเตรียมผลักดันโครงการรอมฎอนสันติสุขด้วยเพื่อเป็นจุดเริ่มต้น
ผมเข้าใจว่าทางฝ่ายความมั่นคงนะครับหรือเราอาจจะเรียกว่าฝ่ายกองทัพเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ
ในระยะยาวต่อไป ครับ
มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง ที่เดียวนะฮะในปัจจุบันว่าเขาสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
อือฮึ
อาจจะเพราะว่าด้วยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ทางฝ่าย ผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยนะครับ เขาก็ต่อสู้มานานก็ค่อนข้างที่จะล้าพอสมควรนะครับ และก็ในปัจจุบันเนี่ยนะครับระบบการกระจายอำนาจของคนในท้องถิ่นนะไม่ใช่เฉพาะอบต.อบจ.เทศบาลอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับแต่ว่า
อืม
ในระดับชาติเองเนี่ยก็มี ทั้ง พรรคพลังพรรคประชาชาตินะครับซึ่งมามีตำแหน่งแห่งหนเป็นรัฐมนตรียุติธรรมด้วยแล้วก็เป็นประธานรัฐสภาด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม
บรรยากาศเนี่ยมันคล้ายๆว่า มี มีอำนาจอย่างเต็มที่นะครับในพื้นที่ของคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ความชอบธรรมหรือว่าข้อเรียกร้องของ BRN เนี่ยมันอาจ จะไม่ได้มีน้ำหนักมากนักนะฮะ พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่
อืม
คณะพูดคุยซึ่งเป็นพลเรือนเนี่ยมีการพูดคุยกับ BRN เนี่ยมันก็เลยทำให้ ผมคิดว่าทางฝ่ายความมั่นคงเขาก็ ไม่ได้กังวลอะไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราพูดถึง สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยหลายคนก็กลัวในเรื่องแนวคิดสิทธิมนุษยชนนะครับ เรื่องของอะไรต่างๆองค์กรระหว่างประเทศอะไรต่างๆนี่ครับนี่เข้ามาแทรกแซงอะไรหรือเปล่าซึ่งในปัจจุบันเราก็เห็นว่าสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
แนวคิดในเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมัน ไม่เหมือนในอดีตนะครับหมายความว่าสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันเนี่ยมหาอำนาจก็ยุ่งอยู่กับสงคราม ในปาเลสไตน์บ้างใน
อืม
รัสเซียบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพูดถึงแนวคิดนี้มันก็เลยทำให้น้ำหนักมันอาจจะน้อยลงไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มันผมมองว่ามันเป็นเอื้อต่อฝ่ายไทยนะครับในการที่จะมีพลังในการเจรจา
อืม กับแต่อาจารย์อย่างหนึ่งที่เราเคยคุยกันแล้วอ่ะอาจารย์มูฮัมหมัดก็คือก่อนหน้านี้คือบรรยากาศมันเหมือนจะดีแต่สุดท้ายมีการฟ้องร้องกันเนี่ยระหว่างคนที่ ออกมาเรียกร้องในการชุมนุมบางอย่างที่เราบอกไปร่วมงานอะไรบางอย่างในกิจกรรมของเขาเองที่เขาจัดกันขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่บรรยากาศมันก็เลยดูเหมือน มันจะค้านกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองไงฮะตรงเนี้ย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทาง BRN เขาก็พูดนะครับบอกว่า
ครับ
การชุมนุมนะครับหรือการรวมตัวกันที่สายบุรีแล้วก็มีการแต่งชุดมาลายูนั้นเนี่ย BRN ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการ
อืม
สร้างอัตลักษณ์เนี่ยทางฝ่าย BRN เขาก็แต่งชุดมาลายูเต็มชุดไปเลยครับในการที่จะ นั่งร่วมกันพูดคุยกับทางฝ่ายไทย แต่ว่าผมมองว่าเรื่องของการที่รัฐบาลทางฝ่ายรัฐเนี่ยนะครับ เขา
ครับ
ทำการ ฟ้องนักกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องทางเทคนิคมากกว่านะหมายความว่า
อืม
สามารถที่จะนำเอาเรื่องนี้มา เป็นข้อต่อรองนะครับในการเจรจาหรือประเด็นปัญหา นะครับในการสร้าง การต่อรองขึ้นมา หรือไม่นะครับ ผมคิดว่าทางฝ่ายไทยเองเนี่ยนะเขาก็ไม่น่าจะต้องการที่จะ ทำการจับกุมคุมขังนักกิจกรรมเพราะว่ามันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยิ่งแย่ไปใหญ่แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของทางเทคนิคในการเป็นประโยชน์ต่อ
อืม
การต่อรองอะไรหรือไม่อย่างไรนะฮะ ผมมองว่าอย่างนั้นครับ
กับอาจารย์ภาพรวมสุดท้ายอาจารย์มองว่าตอนนี้เรามาถูกทางยังฮะในการที่จะช่วยลดปัญหาความรุนแรงซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยที่คุยกันแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเรื่องนี้จะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นแรกๆอยู่เสมอ
หมายความว่าไงนะครับขออภัย
คือเราต้องยอมรับว่าในส่วนของเวลาพูดคุยแต่ละครั้งอ่ะอย่างแรกที่เขาจะอ้างถึงเรื่องคือลดความรุนแรงในพื้นที่ลงให้ได้แล้วคราวนี้เรามากันในการดำเนินกิจกรรมอะไรต่างๆหรือว่าการพูดคุยต่างๆอาจารย์มองว่าทิศทางนี้มันมาถูกทางแล้วใช่ไหมฮะสำหรับแนวทางในการดำเนินการของรัฐบาลณขณะนี้
คือในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันก็ ลดจำนวนครั้งลงนะครับแล้วก็มันลดความรุนแรงลงนะ
อืม ครับ
จะด้วยสาเหตุหลายๆประการนะดังที่เราได้เคยคุยกันมาแล้วในประเด็นเหล่านี้นะครับทีนี้ การลดความรุนแรงเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญ ที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่า ในกระบวนการเจรจาสันติภาพ นะครับในที่อื่นๆเนี่ยฮะมันก็จะมีความรุนแรงอยู่เสมอแหละครับเขาเรียกว่าเป็นพวกสปอยเลอร์นะครับก็คือพวกก
อืม
วนไอ้น้ำไม่ขุ่นนะครับ มันอาจจะมาจากทางฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบด้วยหรืออาจจะมาจากฝ่าย รัฐด้วยหรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องการที่จะเข้ามาร่วมด้วยหรือว่าฝ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็มีอยู่ตลอด ซึ่งแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับลักษณะของการก่อความไม่สงบ ที่มันเป็น peace spoiler หรือว่าเป็นตัว กวนให้มันขุ่นเนี่ยนะมันก็จะความรุนแรงมันจะน้อยลงกว่า
อืม
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นปกติที่เกิดก่อนที่จะมีการ เจรจาพูดคุยครับ
ครับอย่างนั้นคือยังไงก็ตามทีมาณขนาดนี้มันน่าจะไปในทางที่ถูกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ในการทำยังไงก็ได้มันเกิดสันติสุข
ดูแล้วว่ามีความหวังนะครับผมก็เห็นด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยครั้งที่ผ่านมาที่มีการเจรจาพูดคุยกันเนี่ย ดูเหมือนว่า มันจะไม่ค่อยจะ มีแสงสว่างมากนักนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยทั้งฝ่ายทั้งผู้อำนวยการ
อืม
ความสะดวกเนี่ยนะครับก็บอกว่าเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นะครับแล้วก็ทางฝ่ายไทยเองก็สีหน้ายิ้มแย้มนะครับทางฝ่าย
ครับ
BRN ก็ไม่ได้
อืม
มีความ โต้แย้งหรือว่า มีสีหน้าที่คร่ำเครียดอะไร คิดว่าในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหากว่ากุมภามีนาเนี่ยสามารถที่จะสร้าง นะครับบรรยากาศนะครับให้มันเกื้อหนุนต่อการ บันทึกข้อตกลงในเรื่องของ JCPP ที่พูดมาตอนต้นได้เนี่ย
ครับ
ถ้าสามารถบรรลุได้บ้างอย่างนี้นะครับการ
อืม
เจรจาเนี่ยน่าจะดำเนินไปด้วยดีครับ
ครับผมเอาละครับชัดเจนครับขอบพระคุณครับอาจารย์มูฮัมหมัดครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับท่านรองศาสตราจารย์ดรมูฮัมหมัดอิลยาส ยาปรังจากรัฐศาสตร์รามคำแหงนะครับ